วิ่งตามซอยถนนแจกขนมเด็ก ในหมู่บ้านสปป.ลาว บ้านจำปาสัก แจก ป้าย สองข้างทาง พาชมไปเรื่อยๆ ขี่ตามกันไป หนูมาหนมมา เร็วมาหนมลูกแจกแล้ว มาเอาคนละห่อมาแล้ว อ้าว ไหนละเพื่อนล่ะ เพื่อนไม่เอาโอ้ อ้าวลุงแจกนะขอบคุณจ้า หนูเอาไหมมาเร็วเร็วลุงแจกอ่ะ โดยอ้าว จ้าขอบใจมาแล้ว แจกกันคนละห่ออ้าวโดย อ้าว หนูล่ะไอ้ตัวเล็กนะเอาไหมเอา เอาเอาเอาไป หมดยังมามามาลูกมา อ่าหวัดดีโดย อ่าหวัดดีอ่า อ่าจ้า ขับรถมาแจกตามตามเพื่อนไม่ทันแล้ว เพื่อนไปถึงไหนแล้วไม่รู้เลยนะ ว่า